สุริวิภา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุริวิภาค่ะ1แมม2พลอยค่ะ พร้อมกับความอิ่มเอมใจ ทุกคืนวันพุธ5 ทุ่มแบบนี้เป็นยังไงล่ะ
ใช่แล้วค่ะ พี่แหม่มคะวันนี้ดูคึกคืนแล้วก็ดูแบบ
คึกคัก
สดใสสดใส
ทุกคนแบบโอ้โหเต็มที่มาก
โอ้โห ทั้งเพลงทั้งอะไรนี่โอ้โหสุดยอด
วันนี้ตั้งใจจัดให้คุณผู้ชมแบบจัดเต็มเลย
หนูอยากถามค่ะพี่แหม่มค่ะ
ทำไมอะคะ
ว่า
เดอะแก๊งสาวสวยหนุ่มๆสาวๆนี่คือใครกันคะพี่
นั่นน่ะ
หล่อ
แหม่ม
สิคะ
หล่อไหม
หล่อมากสวย
หล่อและสวย
สวยอ่ะ
ด้วย
สวย
ลองทายซิว่าพวกเขาเป็นใคร ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอก
ขอดูไปใกล้ๆได้ไหมคะพี่แหม่มคะเล็งคนแรก
ได้ค่ะ
อุ้ย
สวยไหมชุดเชิ้ตมาเต็มเห็นไหมจัดเต็ม
สวยมาก พี่แหม่มคะเขาเป็น
<laughs>
การประกวดอะไรหรือเปล่าคะ
นึกว่าผู้เข้าประกวด
ผู้เข้า
ฉัน
ใช่ไหม
ประกวด
ว่าเป็นนางแบบหรือเปล่าคะ
นางแบบนายแบบใช่ไหมเชิญทั้งสองคนตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ไหมคะพี่แหม่ม
สงสัยจริงๆ
ไม่ใช่ทั้งสองเรื่องค่ะเพราะว่าพวกเขาคือแดนเซอร์
อ้าว อ๋อ
อ๋อ มีหน้าล่ะแต่งตัวเต็มมาก
แดนเซอร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นแดนเซอร์ที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมท่าเต้นล้วนแต่ผ่านการฝึกจากคนคนนี้
ขยับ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 เข้ามาสิ เข้ามาสิ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว รู้แล้วรู้แล้ว ว่าใจเธอนั้นจริงใจต่อฉันไม่มีสักเสียว
เป็นครูสอนเต้นลูกทุ่งอยู่แถวหน้าในประเทศไทยค่ะ
เราอยากเป็นครู อยากเป็นครูมากๆอยากเป็นครูเนี่ยไม่ใช่แค่คำว่าครูเทียมครูเทียมครูสอนเต้นแต่เราอยากเป็นครูโดยวิญญาณโดยความรู้สึก
ขอต้อนรับครูเทียมชุติเดชทองอยู่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสองสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยสุดยอดครูขาพริ้วพริ้วเป็นไงเป็นไงพลอยหอพลอยหอ
ใช่ไหม คิว ไฟหอ
step สุดยอดมาก
ใช่
นี่
พอได้ไหมคะ
พอได้พอได้พอได้
ทำไมคุณทีมหัวเราะอย่างนั้นล่ะคะ
อ๋อนี่สวยนะสวยสวยสวยครับ
เดี๋ยวก่อนครูขาข้างหลังทั้งหมดนี่คือผลผลิตของครูนะคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะถ้าจะนับจริงๆเนี่ยมีอีกมากมาย
มีลูกศิษย์
โอ้โ
ครับ
หลายชีวิตที่เป็นผู้ร่วมงานแล้วก็ผ่านการเป็นลูกศิษย์ของครูเทียมทั้งนั้น
ห
ครับ
แต่ก่อนที่เราจะคุยถึงเรื่องราวคืนนี้ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ของเราทุกคนค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเด็กๆค่ะ
ะ
สวยมาก
เนาะ
สวยแล้วก็หล่อ
ชุด แดนเซอร์ก็อลังการทุกครั้งอีกใช่ไหมคะครูเทียมค่ะ
ครับ ใช่ครับก็เป็นเทรนด์ใหม่ๆนะฮะ
โอ้ยจริงๆแล้ววันนี้นะคะพวกหนูในช่วง Exclusive นะคะพวกหนูได้เป็น
แดนเซอร์
แดนเซอร์ของครูเทียม
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเกียรตินะเป็นเกียรติกับวงการลูกทุ่งเลยนะฮะที่ประมาณนี้มาเต้นให้เราอ่ะนะฮะ
เตรียม อ๋อ
โอ้ยขอดีใจมากขอบพระคุณครูเทียม
ดีใจมากครูเทียมพูดอย่างนี้
อย่า
ปลื้มปลื้ม
มาก
ทำให้ขายขี้หน้านะคะ
ปลื้ม นะครับ
พี่แหม่มค่ะเราไม่ทำให้ขายขี้หน้าแน่นอนค่ะเพราะว่าบนเวทีที่เราจะไปขึ้นเนี่ยนะคะกับนักร้องดังมากๆเลยค่ะนั่นคือคุณต่ายอรไทย
ลุ้นลุ้น นั่นคือ
ว้าว
พี่แหม่ม
รู้แบบมันเสียใจยังไงไม่รู้อะ สงสารต่ายเราไทยเหรอ
กลัวว่ามันจะขายขี้หน้ามากกว่าเดิม
พี่แหม่มเราจะทำเต็มที่ค่ะ
เต็มที่เพราะว่าเรามีครูเทียม
สู้สุดยอด
ครับ
เป็นผู้ฝึกให้อยู่แล้วแต่ถ้าคืนนี้ในช่วงทอล์กนะคะต้องบอกว่าเราจะคุยถึงชีวิตของครูเทียมค่ะบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราเห็นนี้ทุกวันนี้เนี่ยเบื้องหลังการเดินมาแต่ละก้าวของเขานั้นเป็นอย่างไรต้องบอกว่าเรารู้จักครูเทียมในวันนี้แต่ว่าเบื้องหลังในชีวิตเนี่ยมีใครรู้บ้างว่าครูเทียมก็มาจากลูกชาวนาคนหนึ่งแต่ว่าเดินมายืนอยู่ในจุดนี้ได้อย่างไรคุณผู้ชมต้องติดตามชมกับรายการสุริวิภาคืนนี้ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
สุริวิภา ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เข้าลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้อง ให้ อีกเมื่อไรจะโชคดี
ขอบคุณ suggestion แล้วกาน่าค่ะ เพลงนี้ประโยคสุดท้ายน่าจะตรงกับชีวิตของครูเทียมมากที่สุด ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ต้องบอกว่าชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ ถ้าจะบอกว่าวุฒิ ภาวะของเด็กที่จบป.6 คุณผู้ชมตัดสินใจเข้ากรุงเทพ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าถ้าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จจะไม่กลับไป เขาทำได้อย่างไรมีคำเดียวค่ะที่ครูเทียมบอกกับเราว่าสู้แล้วก็สู้ยิบตา ครูคิดแบบนี้มาตลอด
ใช่ครับเป็น ถ้าพูดถึงย้อนหลังเราเป็นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยนี่ภาษาบ้านๆเลยนะภาษาลูกทุ่งมากเลยเด็กน้อยบ้านนอกเนี่ย
ค่ะ
มีเรื่องราวหนึ่งว่าถ้าสู้ก็ได้กิน ถ้าไม่สู้ก็อด
ก็อด
ครับ
ในวันที่ มีความรู้แค่ป.6
ครับ
อะไรที่ทำให้ครูตัดสินใจเข้ากรุงเทพแล้วครูคิดภาพจินตนาการตัวเองไว้ไหมว่าเราจบแค่ป.6 เข้ากรุงเทพเราจะทำอะไร
ถ้าพูดกันตรงๆด้วยความจนแท้ๆเลยฮะ
อือฮึ
ถ้าเราอยู่บ้านเราเนี่ยเราจะหาเงินวันละสักประมาณ5 บาท 10 บาทนี่ยากนะ
อือฮึ
สมัยนั้นยากมากแต่ถ้ามากรุงเทพเราสามารถได้ถึง20 กว่าบาทต่อวันถือว่า4 เท่าเลยนะฮะเป็นเรื่องราวที่ จะบอกตรงๆว่าความจนแล้วถึงได้เข้ากรุงเทพถ้ามีกินไม่เข้าแน่นอน
อือฮึ เข้ากรุงเทพตอนจบป.6 มันเร็วไปไหม
<laughs> ถามว่าเร็วเกินไปไหมก็ตัวเล็กที่สุดอะฮะตัวเล็กที่สุด
อือฮึ
เราจะบอกว่าในกลุ่มที่มาเนี่ยฮะกลุ่มที่เข้ากรุงเทพเนี่ย
มาพร้อมพี่น้องไหมคะ
มาพร้อมญาติญาติครับญาติญาติก็คือมีป้ามีเพื่อนข้างบ้านแต่ทุกคนจะตัวโตพร้อมทำงานหมด
มีเราตัวเล็กคนเดียว
ตัวเล็กอยู่คนเดียวครับ
อาชีพแรกที่เข้ามาในกรุงเทพนั่นก็คือ
จับกังครับ
ได้ เงินค่าตอบแทนวันละ
25 บาท
25 บาท
ครับอันนี้ภูมิใจมากนะภูมิใจมากส่วนพี่ๆเขาก็จะได้ประมาณสัก27 28 บาทเราเด็กสุดอะแต่
คือเด็กหน่อยเขาก็จะให้ตังค์น้อยหน่อย
ใช่ใช่ครับแต่
ตามร่างกายของเราอือ
ร่างกายแต่ว่าเป็นคนขยัน
ฮึ
คือหน้าที่ของเรานี่เป็นจับกังนะแต่ช่วยทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยฮะคือเขาเลิกแล้วยังไม่เลิกอ่ะเขาเลิกกลับบ้านเราล้างถังล้างอะไรทุกอย่างนะคือเอาความขยันเข้าสู้เพื่อที่จะได้25
อือฮึ
บาทแล้วตามจริงได้20เองนะ
แต่ดูเหมือนจะไม่มีวี่แววว่าจะได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง
ครับ
วงการลูกทุ่งเลยแต่ครูก็ตัดสินใจที่จะไปสมัครเป็นพนักงานอะไรก็ไม่รู้แหละอยู่ในซอยปุผาสวรรค์ซึ่งต้องบอกซอยนี้เป็นจุดกำเนิดของลูกทุ่งเราทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ใช่ฮะ
อะไรที่ทำให้ครูตัดสินใจเข้าไปในซอยนั้น
อะไรเหรอครับมันจะมีเรื่องหนึ่งซึ่งเราเองเนี่ยก็เคยได้เห็นวงดนตรีลูกทุ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เห็นแล้วเห็นเขาเต้นเห็นเขาร้องเห็นเขารำเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็มีความรู้สึกหนึ่งว่าเอ๊ะ ตรงนั้นมันหรูหราฟู่ฟ้า มันน่าจะมีเงินทองที่เยอะกว่านี้ ถ้าเราได้เป็นนักร้องดังนะความคิดนะความคิดคือ
มันเหมือนมีฝัน
ใช่มันมีฝันว่า
มีฝัน
เราน่าจะได้เป็นนักร้องดังเพราะเสียงเราก็มีเหมือนเขาก็ประกาศโคมๆรับสมัครนะรับสมัครนะแถวแถวซอยบุปผาสวรรค์อันดับแรกที่ไปสมัครเนี่ยไปสมัครเป็นนักร้อง คือเป้าหมายคือเป็นนักร้องดัง
นักร้องคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้กันหมด
ครับ ใช่ฮะแล้วพอไปสมัครเนี่ยเขาเห็นให้ร้องเพลงให้ฟังแล้วแต่คราวนี้ ความรู้สึกของคนที่ฟังเรา
ค่ะ
เขาก็ต้องมีชั่วโมงบินกว่าเราล่ะ เขาก็บอกว่าอาจจะหลบเลี่ยงนะหลบเลี่ยงอาจจะบอกเอ้ยฉันไม่เอาเธอเราเสียงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไปทำอย่างอื่นเถอะ
คือไม่ตอบตรงๆ
ใช่ครับเขาก็บอกเต็ม เต็มคำว่าเต็มของเขาณที่แห่งหนึ่งเราก็ไปอีกคือมันจะมีหลายหลายหลายบริษัทหลายสำนักงานเรียกสำนักงานก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเจอสำนักงานสุดท้ายเลยท้ายๆเลยครับอันนั้นเป็นวงตรีสอนเพชรสอนสุพรรณ คือ มันเรือลำสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องเอาถ้าไม่เอาปั๊บก็คือต้องเดินกลับหลังแล้วคราวนี้
กลับไปเป็นก่อสร้างเหมือนเดิม
ใช่ครับอันสุดท้ายนี่เขาบอกว่าทุกอย่างมันเต็มหมดแล้ว แต่มีหน้าที่หนึ่งที่ยังอยู่ว่างก็คือคอนวอยทำไหม คือชื่อมันหรูนะชื่อมันหรูคราวนี้ได้รับปากคืออยากอยู่อย่างเดียวอยากจะอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง ถ้าเราไม่ได้ร้องเพลงเราก็น่าจะได้อยู่ในวงเพื่อมีรายได้
ค่ะ
เราก็เพียงแต่หวังว่าโอกาสมันจะมาถึงเรา
นั่นเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ ก็เลยซาบซึ้งกับคอนวอยนะแบกตู้
ให้
ขนกลอง
ทำอะไรบ้าง
ทุกอย่างไม่ต่างกับจับกังเลยแต่มันจะหนักกว่า มากๆเพราะเวลามันกระชั้นชิดนี่ครับเหมือนเราเดินทาง4ชั่วโมงต้องไปติดตั้งของประมาณ3ชั่วโมงต้องเสร็จดนตรีต้องเล่นเล่นเสร็จเก็บของเดินทางต่ออย่างเงี้ยเวลามันกระชั้นมากฉะนั้น
เก็บ
เราโชคดีอย่างหนึ่งว่าเป็นคนสู้และเป็นเด็กที่ไม่กลัวเรื่องหนัก
ทำคอนวอยอยู่นานไหม
ได้แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวโดยเป็นคนที่วงเขามีนักเต้นอยู่แล้วก็รอว่าวันไหนคนไหนขาดคนไหนป่วย
เสียบ
เสียบเลย
โอ้โห
นี่เป็นครั้งหนึ่งเนี่ยแค่เขาบอกว่าเฮ้ยลองไหมลองครับเลยนะ คือความรู้สึกเนี่ยไม่มีเวลาที่จะต้องว่าเอาไม่เอาเอาไม่ได้โอกาสมันมาแล้วถึงจะเป็นโอกาสอันน้อยนิด
ก็ต้องรับไว้
เอาเลยครับ แล้วเป็นคนที่เขาเต้นบนเวทีเนี่ยเราอยู่ข้างล่างอ่ะเราเต้นได้อ่ะ
จริงเหรอ
จริงเป็นอะไรที่เราคิดมากมากเลย
ครูเห็น step นี่ครูจำ step ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคือมันดูทุกวันดูทุกวันแล้วเวลาเราก็ตั้งมั่นว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ลองเต้นดูล่ะ ถ้าแบกของอย่างเดียวเนี่ยตังค์มันได้น้อยนะถ้าเต้นเขาเพิ่มเงินอีกนี่ทำเพราะว่าอยากได้เงินเพิ่มด้วยเพราะให้ความอยู่รอดให้ได้
พอได้โอกาสปุ๊บเต้นเลย
ครับ เต้นเลยครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ดีเป็นประสบการณ์ครับ
เป็นประสบการณ์ ค่ะมีอีกหนึ่งประสบการณ์เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในวงดนตรีนี่แหละเกือบเอาชีวิตไปทิ้งบนเวทีอันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ อ๋อช่วงนั้นเราได้แยกออกจากวงสอนเพชรนะฮะ
ค่ะ
มาอยู่วงสุริยาชินพันธ์ซึ่งเป็นวงดารา ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ร้ายแรงที่สุดก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่สมัยก่อนเราเป็นนักเต้นนะฮะนักเต้นผู้ชายนี่จะมีประมาณ10 คน
อือฮึ
และผู้หญิงประมาณสัก15 คนออกไปเต้น
ค่ะ ค่ะ
พอผู้ชายไปเต้นที่โกหน้าเวทีมันก็จะแซวมากๆมันแซวถึงที่สุดนะคุณแซวว่าเอาเรื่องเอาราวพอผู้หญิงออกไปมันก็เอ๊ะ
ถูกใจถูกใจ
พอผู้ชายออกไปมันก็ชี้หน้าตั้งแต่คนหนึ่งถึงคนท้ายนะกระเทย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 มันชี้อย่างเงี้ยแล้วเวลามันชี้มันต้องมาอยู่ที่หน้าฉันตลอดนะจนทนไม่ได้เพียงกำนันถือไม้เท้าเต้นเป็นกำนันจะเต้นท่าเต้นนะฮะ ก็โดดลงไปกระหน่ำมันข้างล่างเลย
อือฮึ
10 กว่าคนตีคนดูกับจิ๊กโก๋กลุ่มนั้นนะฮะ ตีกันร้อนแรงมากคราวนี้เป็นเรื่องที่ผิดนะเป็นเรื่องที่ผิดบอกก่อนว่าผิดอารมณ์ไม่ควรมาเป็นที่ตั้งพอตีจิโกแพ้ จิโกก็โดดหนีกันหมดหนีหมดวงก็เล่นได้ต้องรีบเล่นรีบเลิกเพราะมีปัญหา
อือฮึ
พอนี้พอเก็บของครูเทียมเนี่ยมีหน้าที่อยู่หน้าที่หนึ่ง
คือ
ต้องเก็บไฟ3มิติซึ่งมีอันเดียวในประเทศไทยอย่างเงี้ยฮะไฟ3มิติที่แป๊บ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 มีหลอดเดียวในวงด้วยนะฮะแต่ราคาแพงมากก็ถูกมอบหมายว่า
เราต้องเก็บ
เราต้องเก็บหลอดนี้เท่านั้นไม่ได้แบกของไม่ได้อะไรเลยนะฮะ
หลอดนั้น
ชั่วโมงที่จะ เลิกปุ๊บเขาบอกทุกคนเก็บผมก็เดินหน้าเวทีเลยครับ เอามือไปจับเพื่อจะใส่กล่อง ยกขึ้นมา ตุ้มระเบิดดังมาก ผมรู้ตัวเองว่าลอยขึ้นแล้วร่วงกับพื้นปึ้ง